น้องผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ รู้จักกับคนไต้หวันที่ประเทศไทย ไปออกเดทกันแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นแฟนกันนะ แค่ไปกินข้าวกัน ไปพบปะกัน ไปที่ห้องเขาแต่ไม่มีอะไรกัน เขาบอกมาแบบนี้นะคะ ไปดื่มไวน์ แล้ววันหนึ่งผู้ชายกลับประเทศ ผู้ชายไต้หวันนะคะ ผู้ชายบอกว่า ฉันจะซื้อตั๋วเครื่องบินให้เธอ เธอได้มาเที่ยว น้องถามว่า เขาบอกว่าอย่างเงี้ย จะยังไงดี โป๊ตบอกว่า ก็แล้วแต่ถ้าอยากไปก็ไป แต่เราไม่ได้รู้จักเขาดี เราไม่ได้เป็นแฟนเขาด้วยซ้ำ ถ้าเขาจะซื้อตั๋วให้ เราก็ต้องให้เลขพาสปอร์ตไง มันเสี่ยงโป๊ตคิดเยอะโป๊ตคิดเยอะ ก็น้องมาถามไงโป๊ตก็บอกในแนวที่โป๊ตคิดโป๊ตคิดเยอะ ถ้าน้องจะไป น้องถามเขาว่า ส่งเงินมาให้ฉัน เดี๋ยวฉันซื้อตั๋วเอง ถ้าเขาไม่มีอะไร เขาก็น่าจะส่งเงินให้ แล้วเราก็ซื้อตั๋วเอง เขาก็บอกมาสิจะให้ไปสายการบินไหนเวลาไหน บอกมาเดี๋ยวเราจัดการเอง น้องบอกว่า ก็น่าคิดนะป้าโอ๊ต แต่น้องก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะไปหรือไม่ไป น้องบอกหนูยังไม่ได้ถาม เพราะว่าหนูยังไม่ได้บอกเขาว่าหนูตกลงจะไปหรือไม่ไป โป๊ตบอกว่า ไม่เป็นไร จะไปหรือไม่ไป ก็ถามไว้ก่อนก็ได้นี่ เขาจะได้รู้ตัวไง ถ้าเขาไม่มีปัญหาอะไร เขาจะได้เตรียมตัวว่า เขาต้องส่งเงินมาให้เราแล้วเราก็ซื้อตั๋วเอง มาพูดให้ฟัง คิดเอาเอง โป๊ตก็แนะนำไปตามที่ถ้าเป็นตัวโป๊ตโป๊ตจะทำยังไง เรื่องความปลอดภัย เราต้องปลอดภัยที่สุดนะคะ ส่วนถ้าน้องจะไปโป๊ตก็แนะนำน้องว่าให้บอกคนที่นี่ที่บ้าน หรือใครก็ได้ให้รู้ด้วย เพราะถ้าเป็นอันตรายขึ้นมา คนที่นี่จะได้ไปตามเราถูกไง แล้วไปตั้งไกลอ่ะ มันไปหากันแป๊บๆอ่ะ ไม่ได้นะ